สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า วันนี้นะครับมาอยู่กับฝาคลัตช์มือนะครับ ที่หลายคนรอคอยนะครับ ก็เป็นฝาคลัตช์มือดรีมซุปเปอร์คัพนะครับ ก็มีอุปกรณ์ครบครันนะครับ ซื้อไป นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เป็นฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมเจาะนะครับ ก็ไม่ต้องตัดแกนเกียร์นะครับ ไม่ต้องตัดข้อเหวี่ยงนะครับ ไม่ต้องเหลาอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นฝาเดิมๆเขาเลยนะครับ ตัดจากคลัตช์ออโต้เป็นคลัตช์มือนะครับ ตัวนี้ก็คือพิเศษขึ้นมามีลูกปืนประคองข้อเหวี่ยงนะครับ สำหรับคนต้องการลื่นๆคล่องๆนะครับ เพราะของเดิมจะเป็นคล้ายๆกับบูทเข้าไปนะครับ บูทเข้าไปแบบนี้เฉยๆนะครับ ข้อเหวี่ยงเข้าไปนะครับ บางทีหมุนข้อเหวี่ยงหมุนก็ไปสีเกิดการสึกหรอบ้างนะครับ มีเสียงบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะ ข้อเหวี่ยงขาดได้ง่ายบ้างนะครับ เวลามันเฟิกแล้วมันแกว่งสะบัดนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นแบบคลัตช์มือนะครับ คลัตช์มือก็เวทก็น้ำหนักเยอะนะครับ บางคนทำนะครับ บางคันนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกปืนนะครับ ประคองไปเลยนะครับ ปลายข้อเหวี่ยง ตรงนี้ก็เป็นนะครับบูทคลัตช์นะครับ เอาไว้ สำหรับฝาแปลงใส่คลัตช์มือนะครับ ใส่บูทยันคลัตช์นะครับ ก็จะใส่คลัตช์เดิมได้ แล้วก็คลัตช์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยอันนี้ ก็อันนี้นะครับ มีทั้งสีบอลนะครับ และก็สีดำนะครับ มีให้เลือก สองสีเลยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นของดรีมซุปเปอร์คัพนะครับ ฝาสีบอลนะครับ ก็อันนี้เราเชื่อมแล้วพ่นสีให้ด้วยนะครับ เก็บสีให้ แต่บางคนก็บอกว่าพี่ไม่ต้องพ่นสีนะครับ จะชอบแบบ แนวงานดิบๆนะครับ เหมือนงานแบบเชื่อมก็ทิ้งรอยเชื่อมไปเลย จะได้รู้ว่า เจาะคลัตช์มือมานะครับ จะได้รู้ว่าเห็นรอยเชื่อมรถคันนี้มีคลัตช์มือเตะตาดีอะไรเงี้ยครับ ก็นะครับเป็นน็อตยึดเข้าไปนะครับ ก็แต่ก่อนเราเชื่อมเอานะครับ ตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้ทำเป็นน็อตยึดแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เจาะประคองนะครับ ก็เก็บสีให้ด้วยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ มีทั้งขายขาดแล้วก็ส่งมาทำนะครับ แต่ว่าส่งมาทำจะ รอนานนิดนึงนะครับ เพราะว่า งาน เสื้อข้อฝาก็เยอะนะครับ พวกนี้จะเป็นงานแปลง งานที่ต้องใช้เวลาทำนะครับ นานพอสมควรเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าตำแหน่งมันไม่ดี นะครับ ตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับ มันจะ เสียทั้งฝาเลยครับ พูดง่ายๆเลยว่า เสียทั้งฝาเลยแหละนะครับ ถ้าเกิดว่ามันบีบไม่ตรงเบี้ยวไปนะครับ เยื้องไปนะครับ อ่า ต้องเจาะทำใหม่นะครับ แล้วก็ เชื่อมใหม่ออกใหม่ฝาเนี่ยจะเสียเลยเสียรูปเสียทรงไปเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งที่นะครับ ที่ประคองตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าใจร้อนนะครับกลึงพลาดไปนิดเดียวหลวมนะครับลูกปืนก็หลุดออกได้ นะครับมันก็เท่ากับไม่ประคองอะไรเลยนะครับมันก็จะเวลาวิ่งใช้งานนะครับลูกปืนมันก็จะหลุดออกมาจากเบ้าน้ำมันเครื่องมันก็จะไม่เข้าปลายข้อเหวี่ยงมันก็จะทิ้งนะครับลูกสูบก็จะติดได้ง่าย นะครับแล้วก็ถ้าตำแหน่งไม่ตรงนะครับฝาก็จะใส่ไม่เข้า นะครับถึงใส่เข้ามันก็จะไปฝืนหนืดทำให้ปลายข้อเหวี่ยงขาดง่ายได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ถ้าส่งมาทำก็ใจเย็นรอนิดนึงแต่ถ้าเกิดซื้อขาดไปนะครับมีเลยนะครับก็สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ